จะได้พาท่านไปสู่สำนักของสุปฏิฏฐิตาเทพบุตร เรื่องของดาวดึงส์นี้จะเล่าแต่เพียงย่อๆขืนเล่าให้เต็มที่แล้วก็มันไม่มีเวลาจะจบ เล่ากันตลอดชีวิตนี้ก็ไม่จบก็มีเรื่องวิจิตรพิสดารมาก เมื่อท่านท้าวโกสีย์สกเทวราชนำทางไปท่านชี้ชวน ให้ชมสวนนันทวันสวนจิตรลดา แล้วก็สาปุกณีเสร็จแล้วออกทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ไปพบวิมานวิมานใหญ่วิจิตรการตาไปด้วยแก้วเจ็ดประการ ในวิมานมานั้นเห็นนางฟ้าผู้เป็นบริวารประมาณสองพันคนปรากฏเกลื่อนกลนอยู่ แล้วประดับประดาไปด้วยเครื่องทรงชั้นสูง วิจิตรการตามากเทพบุตรที่อยู่ในที่นั้นออกมาจากวิมานต้อนรับยกมือไหว้ก็พูด และท่านท้าวโกสีย์สกเทวราชนางฟ้าทุกคนก็นมัสการและก็พากันห้อมล้อมเข้าไปในพระลานในสถานของตน วิมานของเทวดาองค์นี้เกลื่อนกลนไปด้วยผู้คนมากมาย แล้วก็มีสมบัติพัสถานมากวิจิตรการตาและดูระยิบระยับไปด้วยเหตุนานาประการ จึงได้ถามท่านเจ้าของวิมานว่า พระบุญญาธิการอะไร ที่ท่านทำไว้จึงได้เป็นเหตุให้ได้วิมานสวยสดงดงามมีบริวารมาก ท่านกล่าวว่าบุญญาธิการอันใดที่จะจัดไว้เป็นหลักฐานจริงๆในมนุษย์โลกนั้นไม่มี ท่านเล่าประวัติของท่านดังนี้ท่านผู้ฟังฟังไว้ดีว่าเรื่องนี้จะเล่าเป็นเรื่องที่สุดของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพราะเทปหมด แล้วก็จะไม่อัดใบไม่บันทึกต่อไปในเทปหมดอื่นก็จะได้เล่าถึงสวรรค์ชั้นอื่นต่อไป ว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์นั้นท่านไม่นิยมไม่เคารพนับถือในพระพุทธศาสนา เขาจะมาบอกเรื่องบุญเรื่องทานบอกการฟังเทศน์ท่านไม่ปรารถนาจะฟัง ท่านทำแต่ปาณาติบาตเป็นอจินตกรรม จนกระทั่งฐานะร่ำรวย ใครเข้ามาบอกเรื่องบุญท่านก็ได้ยินก็ทำเป็นไม่ได้ยิน เห็นก็ทำเป็นไม่เห็นดีไม่ดีก็ไปส่งเสียงอื้ออึงรบกวนการฟังเทศน์ฟังธรรมของชาวบ้านไปอีก แต่มาเมื่อเวลาตอนแก่ใกล้จะตายโรคภัยไข้เจ็บก็มาเบียดเบียนทุกขเวทนาสาหัส จึงคิดในใจว่าทรัพย์สมบัติที่เราหามาได้แล้วไม่มีการช่วยเหลือเราได้ให้ผ่อนคลายทุกขเวทนา และเวลานี้เราก็ใกล้จะตายเวทนาเข้ามาบีบคั้นมากก็คิดในใจว่าเรานี่กรรมหนัก เขาบอกว่าคุณพระรัตนตรัยดีผลศีลผลทานดีเราก็ไม่เชื่อเวลานี้เราจะตายลูกก็ช่วยไม่ได้เมียก็ช่วยไม่ได้ทรัพย์สมบัติที่จะ หามาไว้เป็นจำนวนมากจนกระทั่งมีฐานะเป็นกหบดีก็ไม่สามารถจะช่วยเปลื้องทุกข์ของเราได้ เห็นจะไม่มีอะไรเป็นที่พึ่ง มีเห็นจะมีแต่คุณพระรัตนตรัยเท่านั้นนี่คนเราจะตายจึงจะรู้จักพระ ถ้ายังไม่ทุกข์ยังไม่ตายคนก็มองเห็นพระข้ามไปเห็นเป็นวัตถุธาตุอย่างหนึ่งดีไม่ดีก็หาว่าเป็นพวกถ่วงสังคม เมื่อแกคิดอย่างนี้แล้วแกก็เลยปลงใจตัดใจนึกถึงคุณพระรัตนตรัยภาวนาว่าอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ รวมความว่านึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ขอให้มาช่วยบั่นทอนบรรเทาความทุกข์ที่ข้าพระพุทธเจ้ามีอยู่ เพราะอาศัยที่นึกถึง ศาสนาขององค์สมเด็จพระบรมครูมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานจิตใจก็ผ่องใสเล็กน้อย จิตก็ออกจากร่างเวลานั้นปรากฏกายเป็นเทวดาขึ้นมาวิมานอยู่มีวิมานอยู่บนสวงสวรรค์ ต่อมาเมื่อองค์สมเด็จพระทรงทันองค์นี้ปรากฏอุบัติขึ้น ก็หมดอายุจะต้องจุติ มีอากาศเทวดาเขาไปเป่าประกาศ เรียกว่าอากาศจารีเทพบุตร พอพระพุทธเจ้ามาโปรดแล้วขอไปฟังเทศน์แล้วก็บอกว่าท่านเนี่ยจะตายภายในเจ็ดวัน ทำไมท่านไม่ไปฟังเทศน์ต่อบุญต่อกุศลเมื่อมาพิจารณาตนก็รู้ตัวว่าจะตาย จะตายแล้วไปไหน ก็รู้ด้วยอำนาจจิตนั่นเป็นทิพย์ ถ้าตายแล้วเพราะโทษปาณาติบาตจะส่งผลให้ไปเกิดในอเวจีมหานรกสิ้นพันปีนรก เมื่อพ้นจากอเวจีมหานรกแล้วก็ต้องมาตกนรกบริวารมาตกยมโลกียนรกต้องมาเป็นเปรตห้าร้อยชาติ พ้นจากความเป็นเปรตแล้วมาเป็นอสุรกายห้าร้อยชาติ พ้นจากอสุรกายแล้วมาเป็นสุนัขบ้าห้าร้อยชาติมาเป็นแร้งห้าร้อยชาติมาเป็นกาห้าร้อยชาติ เป็นคนหูหนวกห้าร้อยชาติเป็นคนตาบอดห้าร้อยชาติเป็นคนง่อยเปลี้ยเสียขาสุขภาพไม่สมบูรณ์ห้าร้อยชาติเพราะเป็นเศษกรรมจากปาณาติบาต เมื่อเห็นตัวอย่างนี้แล้วก็รู้สึกสงสารตัวกลัวทุกขเวทนา จึงบอกอากาศจารีเทพบุตรให้ช่วย เขาก็บอกว่าเป็นเทวดาเหมือนกันช่วยไม่ได้ คนที่จะช่วยได้ก็คงจะเป็นพระอินทร์เขาก็พาไปหาพระอินทร์ตอนนี้โยมก็รับรองว่าเขาพาไปหาโยมจริง โยมก็บอกว่าช่วยไม่ได้คนที่จะช่วยได้ก็เห็นจะมีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นจึงได้พาเธอไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่มาเทศอยู่ที่บัณฑุกัมพลศิลาอาสน์ ครั้นเข้าไปแล้วโยมก็ทูลสมเด็จพระบรมโลกนาถให้สงเคราะห์เทวดาองค์นี้องค์สมเด็จพระชินสีห์พิจารณาว่าการแสดงอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ ไม่เป็นไปตามอัธยาศัยเทวดาองค์นี้จะไม่ได้อะไรเลย ธรรมที่สมควรก็คืออุณหิตวิชัยสูตร ฉะนั้นพระองค์จึงได้ทรงพักอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ชั่วคราว เมื่อเทศอุณหิตวิชัยสูตรพอเทศจบเธอก็ได้บรรลุพระโสดาปัตติผล เป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา เป็นอันว่ากรรมเก่าๆที่กล่าวมาแล้วไม่สามารถจะให้ผลแก่พระโสดาได้ ในการที่จะต้องจุติตายลงไปเกิดในเมืองมนุษย์ก็ไม่ต้องไปกลับเกิดในเทวดาใหม่เป็นเทวดาใหม่ซึ่งมีอานุภาพมาก ในสมัยก่อนเธอมีวิมานไม่สวยเท่านี้ มีบริวารไม่มากเท่านี้มีมีบริวารมีวิมานทองคำเฉยๆวิมานทองคำเกลี้ยงเกลี้ยงมีนางฟ้าห้าร้อยเป็นบริวารแต่เวลานี้เธอมีวิมานแก้วเจ็ดประการ มีนางฟ้าสองพันเป็นบริวาร เครื่องประดับเครื่องสวดทรงก็สะสวยงดงามแสงสว่างร่างกายก็มากเพราะอำนาจเป็นพระโสดาบัน จึงหันเข้าไปถามท่านสุปฏิทิตาเทพบุตรว่าท่านเป็นพระโสดาบันแล้วเวลานี้ท่าน ได้บรรลุมรรคผลเบื้องสูงขึ้นไปอีกหรือไม่ท่านบอกว่าเวลานี้กระผมได้สักขิทาคามีครับ เป็นอันว่าท่านได้มรรคผลเบื้องสูงขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง นี่แหละท่านผู้ฟัง ฟังแล้วก็คิดตาม เรื่องราวแห่งการบนสวรรค์ก็ดีบนนรกก็ดีในภูมิต่างๆก็ดีเหล่านี้มีจริง แต่บุคคลที่จะรู้จริงเห็นจริงได้ก็ต้องอาศัยการเจริญสมาธิควบกับวิปัสสนาญาณ ทำจิตใจของตนให้ผ่องใสในขั้นแรกทำจิตใจของตนให้เข้าถึงทิพยจักขุญาณเป็นเบื้องต้น คือเจริญอาโลกสิณหรือว่าเจริญเตโชกสิณ หรือว่าโอทาตกสิณอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เตโชกสิณพิจารณาสีไฟ เพ่งสีไฟโอทาตกสิณเพ่งสีขาวอาโลกสิณเพ่งแสงสว่าง อย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งทำทิพยจักขุญาณให้ปรากฏเมื่อได้ทิพยจักขุญาณแล้วถึงแม้ว่าจะยกวิญญาณขึ้นไปบนสวรรค์ไม่ได้ หรือยกวิญญาณไปนรกไม่ได้เราก็สามารถจะเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นพรหมโลกเขาจะเจรจากบรรดาเทวดาและพรหมทั้งหลายได้ตามชอบใจ เราจะพูดจาปนาศัยกับบรรดาท่านที่อยู่ในนรกซึ่งเป็นเจ้าที่ของนรก ได้ตามความปรารถนาก็สามารถจะรู้เหตุรู้ผลตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ถ้าหากว่าท่านจะมีความสามารถรวบรวมกสิณที่ทำได้ถึงขั้นจตุตฌาน ย่ออาโลกสิณให้เล็กลงแล้วก็เลื่อนขึ้นมาหาบนสมอง เมื่อกสิณนี้จับอยู่ที่สมองแล้วก็ให้พุ่งกสิณออกไปจากร่างไปปรากฏร่างในภพใดภพหนึ่งอธิษฐานให้เป็นร่างกายให้ปรากฏ มีสภาพเป็นปกติ พูดจาปราศัยได้ แล้วก็ต่อไปท่านก็จะท่องเที่ยวไปในภพต่างๆก็จะเกิดความเข้าใจว่าคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมีจริง ตรัสตรงกับความจริงนรกมีจริงเปรตมีจริงสวรรค์มีจริงพรหมโลกมีจริง ความสุขความทุกข์ของผลบุญเราผลบาปมีจริงนี่บรรดาพุทธบริษัทชายหญิงฟังแล้ว ก็อย่าฟังไว้เฉยๆอย่าใช้อารมณ์ของตนที่ประกอบไว้ด้วยกิเลส และตัณหาเข้ามาพิจารณาธรรมะของพระพุทธเจ้า ว่าการที่พระพุทธเจ้าเทศก็ดี แสดงมาแล้วก็ดี ที่บรรดาพุทธสาวกทั้งหลายรับรองคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็ดีสิ่งเหล่านี้จะเป็นไปไม่ได้ ถ้าคิดอย่างนี้แล้วที่ข้าพเจ้ากล่าวว่าข้าพเจ้าโง่ท่านก็จะกลายเป็นคนโง่ไปยิ่งกว่าข้าพเจ้า ผู้พูดนี้ก็โง่อย่างท่านมาแล้ว และบางทีอาจจะโง่กว่าท่านเพราะการเข้ามาอุปสมบทบรรพชาในพระพุทธศาสนาไม่ได้มาด้วยความเชื่อ มาเพื่อลองดีพระศาสนาเพราะว่าหลวงพ่อปานผู้เป็นครู บอกว่าผีมีจริงเทวดามีจริงสวรรค์มีจริงนรกมีจริง ผู้ฟังฟังแล้วก็เชื่อเหมือนกันแต่ก็ไม่แน่ใจ คิดว่าถ้าสวรรค์มีจริงนรกมีจริงถ้าท่านฝึกให้เราไปได้เราจึงจะเชื่อ ฉะนั้นจึงยอมบวชในพระพุทธศาสนา
ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ในตอนต้นๆได้กล่าวไว้ว่าสำหรับเรื่องดาวดึงสพิภพก็จะของดไว้แต่เพียงเทปม้วนนี้ จะไม่เล่าเรื่องของดาวดึงส์ต่อไปแต่บังเอิญอย่างยิ่ง วันนี้เป็นวันที่สิบสิงหาคมพ.ศ. สองพันสี่ร้อย พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ เวลาหัวค่ำได้ฝึกพระเจริญพระกรรมฐาน เมื่อเห็นพระทำกรรมฐานมีสมาธิราบเรียบดี จึงไม่จำเป็นจะต้องควบคุมอยู่ จึงได้ยกจิตไปสู่ภพดาวดึงส์อีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ไปพบเหตุบางประการที่จำที่ต้องนำมาพูดให้ฟัง ก็เลยต้องขอเปลี่ยนใจ จากถ้อยคำที่กล่าวแล้วในตอนต้นนั้นว่าจะไม่พูดเรื่องภพดาวดึงส์อีก การไป สู่ภพดาวดึงส์ในครั้งนี้ก็ไปสู่เวชยันตปราสาทและเวชยันตวิมานของท้าวโกสีสกเทวราช ที่กล่าวไว้แล้วว่าท่านท้าวโกสีสกเทวราชหรือที่เรียกกันว่าพระอินทร์นี่ เคยเป็นโยมของผู้พูดหรือว่าเคยเป็นบิดาของผู้พูดมาในกาลก่อน ฉะนั้นในถิ่นที่นี้จึงเป็นที่สนิทสนมของผู้พูด ท่านขึ้นไปแล้วก็ไปพบท่าน และก็โยมหญิง ตลอดจนกระทั่งรัตนนารีซึ่งเคยเคยเป็นคู่ครองเก่าๆและเทพเจ้าทั้งหลายที่เคยเป็นมิตรสหายกันมามากตลอดจนกระทั่งบุตรหญิงและบุตรชายในชาติก่อนๆ ทุกคนได้มาหาและห้อมล้อมพูดจาปราศัยเป็นอันดี ในระหว่างที่สนทนาปราศัยนั้นท่านท้าวโกสีสกเทวราช พระองค์ทรงนำสตรีคือเป็นนางฟ้านางหนึ่ง รูปร่างหน้าตาแฉลมแจ่มช้อยสวยสดงดงาม มีเครื่องประดับด้วยพื้นสีเขียวอ่อน แล้วก็ประดับประดาไปด้วยเพชรนิลจินดาแก้วเจ็ดประการ แพรวพราวไปทั้งตัวเข้ามาหา นางนาฏผู้เป็นนางฟ้าผู้นี้เข้ามาในสู่ที่ใกล้แล้วก็ก้มลงกราบสามวาระ เธอเงยหน้าขึ้นมา แล้วจึงถามว่า ภกินิดูกระน้องหญิง อยากจะทราบว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์ เธอได้บำเพ็ญกุศลอย่างไร และการตายจากความเป็นมนุษย์เธอตายด้วยอาการอย่างไร และอยากจะทราบชาติตระกูลเดิมของเธอ ว่าเธอมีบิดามารดาเธอชื่ออะไรมีฐานะมีตระกูลเป็นประการใด นางฟ้าผู้นั้นกราบอีกวาระหนึ่ง แล้วกล่าวว่า เมื่อสมัยที่เป็นมนุษย์ ฉันเป็นบุตรของปลัดอำเภอคนหนึ่ง ซึ่งมีนามว่าเขียน สำหรับปลัดเขียนคนนี้ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นปลัดวิเชียร นามสกุลว่ารัตนวราหะ มารดาชื่อว่าจำปา มารดาของมารดาคือยายชื่อว่าจำปี ตอนนั้นไปรับราชการอยู่ที่จังหวัดลำพูน แล้วตัวเองชื่อว่า ศรีประภา เขาบอกว่าตัวเขาชื่อว่าศรีประภา ตายเมื่ออายุสิบแปดปียังเป็นโสด เพราะว่ายังไม่ได้แต่งงาน เป็นโรคอหิวาตายปวดท้องตาย ถามว่าทำไมจึงต้องต้องเป็นโรคอหิวาตายเธอรู้กรรมเดิมไหม ว่ากรรมที่จะเป็นเหตุให้เธอเป็นโรคอหิวานี่เป็นเพราะอะไร เธอก็เล่าให้ฟังว่ารู้กรรมเดิมของเธอนะรู้ที่ต้องมาถูกทรมานตายด้วยความลำบากอย่างนี้ ก็เมื่อไปชาติก่อนๆโน้นถอยหลังไปประมาณห้าร้อยชาติ นางน่าเกิดเป็นสตรีในตระกูลหนึ่ง ชอบทำปาณาติบาต แล้วก็ในสมัยที่ทำมาปาณาติบาตนั้นมีการกระทำผิดปกติอยู่อย่างหนึ่ง คือใช้ของเบื่อเมาไปเบื่อปลาในหนองหรือในบ่อ เมื่อยาเมื่อปลาถูกยาเบื่อแล้วมีความเมาก็ผลที่สุดก็ลอยขึ้นตาย ลอยขึ้นมาบน แผ่นน้ำบนพื้นน้ำนางก็จับมาเป็นภัตตาหาร อาศัยที่นางทำกรรมอย่างนี้ฆ่าปลาด้วยอาการใช้ความของเบื่อเมาอย่างนี้ เป็นเหตุให้เธอนี้ต้องรับทุกข์อย่างหนัก หมายความว่าต้องตายไปตกในนรกชื่อว่าสัญชีพนรกถึงพันปีนรก เมื่อออกจากนรกแล้วก็ต้องมาตกนรกบริวาร มาเกิดเป็นเปรตมาเกิดเป็นอสุรกาย แล้วก็มาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานถูกเขาฆ่ามาถึงห้าร้อยชาติ แล้วเมื่อเป็นมนุษย์ ก็ต้องมาตายด้วยโรคอหิวาอย่างนี้ถึงห้าร้อยชาติชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายที่นางต้องประสบพบกรรม เธอบอกว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายที่จะต้องมาประสบพบกรรมประเภทนี้ นี่เพราะอาศัยการกระทำไม่ดีไว้ในการครั้งหนึ่ง จึงเป็นเหตุให้นางจะต้องได้รับทุกขเวทนาคือเป็นโรคอหิวาตาย ถามว่าเมื่อก่อนที่จะตายเธอบำเพ็ญกุศลอะไรไว้ จึงได้มาเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก นางกล่าวว่าในชาติก่อนๆหมายความในชาติต่อต่อมาจิตใจของนาง ก็พอใจในการบำเพ็ญกองการกุศล เพื่อให้ทานบ้างรักษาศีลบ้างสดับพระธรรมเทศนาบ้าง แล้วก็เจริญสมณธรรมคือฝึกสมาธิและวิปัสสนาญาณบ้างพอสมควร ฉะนั้นมาในชาตินี้จิตใจของเธอจึงประกอบไปด้วยกุศล คือมีจิตใจน้อมไปในส่วนบุญส่วนกุศลชอบการให้ทานชอบการรักษาศีลชอบการฟังเทศน์ สำหรับการเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานเป็นล่ำเป็นสันนั้นไม่ได้เจริญ แต่เพราะอำนาจกุศลและบารมีเดิมชักจูงใจ เวลาจะหลับเวลาจะนอนในการใดจิตใจก็น้อมไปถึงคุณพระรัตนตรัยมีคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ใคร่ครวญอยู่ในกองศีลกองทานและการพระธรรมเทศนาที่ได้เคยสดับมาแล้ว เป็นเหตุให้จิตใจของพระเจ้าเสมอ